วันนี้เราจะเดินทางไปท่าสองยางนะครับ ทางหลวงหมายเลข 105 เห็นไหมครับว่าเส้นทางสวยสดงดงามนะครับ แล้วก็มี นี่เราได้พบกับ เด็กชาวบ้านนะครับ แล้วก็แจกของให้น้องๆหิวก็มาทานข้าวนะครับ อร่อยนะอาหารที่นี่ อาหารป่าแล้วก็ไปที่ถ้ำแม่อุสุ ครับ แทบจะไม่มีคนเลยนะครับ เส้นทางนี้ก็สะดวกสบายนะครับ ไปเที่ยวใครที่มีจิตใจรักการท่องเที่ยวก็ ยินดีต้อนรับนะครับ นี่อุทยานแห่งชาติแม่เมยนะครับ ผมก็ลงไปเดินนะครับ ชมจุดชมวิว ที่บริเวณแม่น้ำเมยนะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำกั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับพม่า ที่นี่แหละครับเป็นหมู่บ้านที่น่าท่องเที่ยวที่สุดนะครับ ผมก็ขับรถต่อไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไปเที่ยว ตอนนี้เราก็สูดอากาศเข้าไปเต็มปอดนะครับ โอโซนสุดยอดนะครับ ทาง อย่าลืมนะครับทางเหนือของประเทศไทยมีที่ท่องเที่ยว ตอนนี้เราก็แวะเข้าไปที่อุทยานนะครับ ว่าเสียเงิน เล็กน้อยนะครับ ไม่ได้มากอะไร ที่เห็นอยู่นี่เป็นครูบาใสนะครับ แล้วก็ ภาพข้างหลังเนี่ยไม่ใช่เป็นวอลเปเปอร์นะครับ เป็นเรื่องของจริงนะครับ ผมไปด้วยยานพาหนะคนเดียว นะครับ ท่านดูเลยครับว่าหมอก สวยจริงๆนะครับ และนี้ม่อนกิ่วแม่กิ่วลมนะครับ เห็นธรรมชาติอย่างนี้แล้วอดไม่ได้นะครับ ที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยว นะครับ ธรรมชาตินี่ เรียกว่ามีความสุข เติมได้เต็มพลัง นะครับฝนตกตลอดทางนะครับ ชุ่มฉ่ำ ความสุขอะไรเราจะหาอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ น้ำตกแม่ละเมย นะครับ สวยไหมครับ ม่อนทูลสุดา ข้างหลังไม่ใช่วอลเปเปอร์นะครับ อันนี้เป็นของจริงนะ และผมจะมานอนที่ม่อนครูบาใส แล้วก็มากับลูกสาวครับ วันนี้ลูกสาวจะพูดอะไรก็ว่าไป
ไฮสนุกจังเลย
เห็นไหมครับ ถ้ามาแล้วผมจะพาลูกสาวมาด้วยนะครับ โอ้ย แพะครับ แพะหรือแกะวะเนี่ย <laughs> นะครับ จากนั้นก็เดินทางต่อไปเรื่อยนะครับ ตั้งใจของผมคือต้องการที่จะไป ล่องแม่น้ำสารวินนะครับ เพื่อที่จะไปชมน้ำตก ก็ได้พบเด็กๆข้างทางนะครับ เราก็แจกขนมนะครับ เด็กรู้สึกแววตามีความสุขนะครับ เห็นนักท่องเที่ยวไปก็มาทักทายกัน ธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับว่ามันหาไม่ได้จริงๆนะครับ สำหรับในเมือง ทุ่งนา วิวข้างหลังนี่ก็สุดยอดครับแล้วก็เราผ่านวัด ม่อนครูบาใสนะครับ เนี่ยเห็นยังครับว่า วัดพระธาตุจุฑามณีนะครับ และอันนี้ก็เป็นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน แล้วก็มีร้านอาหารข้างทางนะครับเราก็แวะเอาขนมมาให้น้องๆเขานะครับ มีอยู่ร้านเดียวนะครับที่ผมผ่านมาก็ร้านนี้แหละครับ เป็น ร้านอาหารที่ขวัญใจของหมู่บ้านเลยนะครับนี่น้ำตกข้างทางนะครับเป็นไงฮะ สวย ก็ผ่านหมู่บ้านไปนะครับ ก็จะมีจุดแคมปิ้ง จุดแคมปิ้งนี้ไม่ใช่เซเว่นนะฮะ เป็นแคมปิ้ง บุญชัยนะครับแล้วผมก็กางเต็นท์นอน หิวขึ้นมาก็ต้มมาม่าสิครับรออะไร นะฮะเตรียมแก๊สไปกระป๋องนึงมาม่า3ห่อ ตั้งใจจะมาตกปลาครับคงไม่ได้ตกแล้วฮะ ไปถึงก็ค่ำพอดีกางเต็นท์นอน จริงๆผมกลัวผีเหมือนกันนะ อันนี้เป็นบ้านพักนะครับคืนละ700 บาท นะครับนอนได้สบายๆแต่ผมชอบนอนกับดินกินกับทรายมากกว่า โหเป็นไงครับ ไอน้ำหมอก ท่านที่คิดว่าลำบากอย่ามาเลยนะฮะเพราะลำบากจริงๆ คนต้องใจรัก ไม่งั้นมาไม่ได้แล้วครับแบบนี้ อันนี้เรือนะครับผม นั่งเรือไปชมน้ำตก แล้วก็ไปชมเจดีย์กลางน้ำด้วยนะครับ เนี่ยฮะที่นั่งในเรือข้างหน้านี่ไม่ใช่ใครแล้วครับ ผมเอง เสี่ยงหน่อยนะครับแต่ก็สนุก เขามีเสื้อชูชีพให้เราใส่ค่าเรือก็ไม่แพงนะครับ500 บาทครับ500 บาท คลื่นแรงครับถ้าใครที่ชอบตกปลาก็ไม่น่าผิดหวังนะ ข้างหน้าผมก็จะเป็นน้ำตก นะครับ น้ำตกที่ไหลลงมาแม่น้ำหายากนะครับ แม่น้ำเมยแล้วไปเนี่ยอย่าลืมนะครับไปทานปลาเมย สุดยอด มีสะพานข้ามแม่น้ำนะครับนะชมบรรยากาศไปครับเพลินๆนะฮะ สนใจติดต่อทักทายกันมาได้นะครับว่าอยากจะไปเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวนะครับ ก็เราไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนอกจากค่าใช้จ่ายส่วนตัวของท่านเองนะครับ เข้าไปเที่ยวกันเป็นหมู่คณะได้นะครับเรายินดีบริการพาไป เรื่องความปลอดภัยรับรองนะครับ ปลอดภัย 100% เพราะ จะมีเจ้าที่อุทยานคอยดูแลอยู่ ผมมาตรงนี้ผมตั้งใจผมจะโดดนะครับแต่ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะ ก็เดินทางกลับนะครับไปพัก ไปสูดอากาศแบบนี้แล้วมัน แบบพลังในการทำงานนี่นะครับ สุดๆ